สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนดังในสไตล์แป้งเองนะคะ อันดับแรกให้กดตัวละครเลย โทรศัพท์จะขีดและอันดับต่อไปเราจะแต่งตัวอะไรก็ได้เลยนะคะ อันนี้เราแค่เปลี่ยนอันสไตล์เฉยๆนะคะ
นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย ตอนนี้โทรศัพท์ขีดแล้วค่ะ กดย้อนกลับ กดสไตล์ได้เลยนะคะ อันนี้โทรศัพท์ค้างนะคะ และต่อไปให้เรากดบวก และต่อไปให้เราเลือกท่าอะไรก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เรากดถัดไปเลย ให้เราพิมพ์อะไรก็ได้ที่เราอยากพิมพ์เลยนะคะ แล้วก็อันดับต่อไปให้เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูเลยนะคะ กดได้เลยนะคะ แล้วต่อไปก็ให้ทุกคนกดอัปโหลดได้เลย แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็รอ EP 2 นะคะ